แวบมื้อนี้ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งการหาหอยเชอรี่ที่หายากมากในปัตตภี ไปหนองน้ำหม้องใดก็พ้อแต่หอยเชอรี่เนาะ <laughs> มันหายากยังไงวะเนี่ย อันนี้ครับ หิวข้าวก็หาแนวกินเนาะ หอยเชอรี่มันหลายตอนนี้มันกำลังเข้าไงนะครับ หอยเชอรี่กำลังเข้าไงอยู่ ผู้ที่หาก็เป็นอ้ายนะครับ หาหอยเชอรี่อยู่ข้างคูสระน้ำข้างฝายนี่ละ งมไปงมไปว่าเนี่ยมันหลายอยู่ว่าซั่นว่า หายามใดก็พ้อครับเพราะว่ามัน ตามอีสานบ้านเฮาเนาะโอ้เสียงมอไซค์มันแล่นนะตามอีสานบ้านเฮามันหาง่ายครับหอยหากินกันง่ายๆแบบนี้แหละครับแบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆแบบอีสานอีสานอีสานคลาสสิกอีสานนะครับสำรวจโคกอันนี้อยู่ทั้งโคกเลย เอามาปล่อยครับเอามาปล่อย ปล่อยแค่เดียวแล้วมันก็สิแพร่หลายเนาะแพร่พันธุ์หลาย มีอยู่ทุกหม่องมีอยู่ทุกบ่อน กับหอยเชอรี่ย่าง ไปข้างสระนี่แหละครับมันเข้าง่ายครับมันจะอยู่ฝั่งสระนี่ล่ะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันไปครับ ว่ามันหายากส่ำใดได้ใส่หมากจกก้นบ่ <laughs> ได้ใส่หมากจกก้นบ่ครับบ่เห็นบ่ครับเพียบเพียบเพียบนี่ หน่วยกำลังดีครับ หอยเชอรี่หนองน้ำนี่บ่มีสารพิษนะครับบ่มีสารอันตรายจากป่าอ้อย จากป่ามันบ่มีสารฆ่าหญ้าไหลลงครับเพราะว่า มันอยู่สูงเติบอยู่เนาะ ปลอดภัยครับกินได้ปลอดภัย แต่ว่าถ้าบางสระนี่ น้ำ ฝนตกมาจังซี่เนาะน้ำพวกน้ำยาฆ่าหญ้าไหลลงครับยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้ายาหยังต่างๆยาฉีด หนอนฉีดอิหยังนี่ละ ขนาดขนาดในหนองสระในฝายนี่ หลังจากน้ำมันเป็นพิษแล้ว หมูหมาเป็ดไก่ลงไปลอยครับตายก็มีนะครับ เป็ดไปเล่นน้ำไปหากิน หาแหบอยู่ในน้ำตายก็มีเด่น นั่นแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนี้ครับปลอดภัยครับ ปลอดภัย ต้องมานอนเฝ้าถ้าบ่นอนเฝ้าบางเทื่อกลางค่ำกลางคืนก็มีคนมาลอยช็อตเอาปลาเด้นี่ อย่าลักกันนะครับเนาะถ้าบ่มีอีหลีแท้ๆก็ขอกันได้อยู่ นี่ไงงมไปครับหาไป หาไปหากินไปครับ หม้องพุ่นแต่ว่าสระหน่วยนั้นสิมี สารเคมีอยู่เนาะ น้ำยาฆ่าหญ้าไหลลงอยู่ครับอันนั้นอันตราย ใหญ่กว่าหน่วยนี้อยู่ นะครับ ใหญ่กว่าหน่วยนี้ แต่ว่าหน่วยนี้ไม่มีนะครับเพราะมันอยู่สูงอยู่เนินเติบอยู่ น้ำฝนล้วนๆครับน้ำฝนล้วนๆบ่ได้ขุดเจาะบ่อบาดาลเป็นน้ำฝนล้วนๆเลยนะครับงมไปครับงมไป งมไปได้ มันบ่แล่นหนีนะครับหมักหอยมันบ่แล่นหนีคืองมปลาเด้เนาะ งมปลานี่มันแล่นหนี จับถูกตัวมันแล่นลุดๆแต่ว่าหมักหอยนี่ถูกตัวมันอยู่คิงนิ่งนั่นแหละ เราก็เอามาล้าง การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่ยากครับหอยเชอรี่ทุกมื้อนี้ล้างออกดีดีเนาะ เดี๋ยววิธีเฮ็ดวิธีล้างก็ก็มีครับเอาไปต้มไปลวกนี่ล่ะครับ ในคลิปหน้าก็สิมีไปต้มไปลวกเฮ็ดหอยเชอรี่โดยบ่าวทิดน้อยพลัดนี่แหละครับเป็นผู้ ล้างเองเนาะ หน่วยอ้วนๆก็มีครับ หน่วยน้อยๆก็มีมันกำลังใหญ่ กำลังเติบโตกำลังใหญ่หอยเชอรี่นานะครับหอยเชอรี่โคก บ่แม่นนาซื่อๆเดะนาโคกนี่ครับไข่มันครับ เบิ่งไข่หอยเชอรี่บัดนี้ ขึ้นง่ายเนาะอยู่ไสก็ขึ้นง่ายครับทั่วประเทศไทยนี่แหละเห็นน่ะ สีชมพูนี่ สีชมพูแก่มาแน่ก็เป็นสีขาวติหรือว่ามันออกสีขาวก่อนแก่มาแน่เป็นสีชมพูก็บ่รู้คือกัน นี่อันสีขาวนี่มันแตกไปแล้วครับ แต่ว่ามันขึ้นมาไข่ได้จั่งใดเขาว่าพ่นมันพ่นขึ้นมาเอาไข่เกาะไว้ว่าซั่นว่าหรือว่ามันไต่ขึ้นมาไข่ฮึ <laughs> บ่เคยเห็นตอนมันออกไข่จักเทื่อนะครับเห็นได้แบบนี้แหละเนาะ นี่สระน้ำก็บ่ใสปานใดครับเพราะว่า บ่แม่นบ่ใสปานใดดอกบ่ใสนี่ล่ะน้ำฝนเนาะฝนตกลงมาใหม่ๆเติบอยู่ มันก็ไหลมานะครับ สำรวจโคกการหาหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต่อไปครับเบิ่งต่อไปมันเข้าง่ายอยู่งัดเอางัดเอาจกเอาจกเอาครับ มันเข้าง่ายหน้าฝนมันก็สิออกมาหาไข่ซั่นตั่วเนาะ อันนี้มันเข้าง่ายมันบ่ทันได้ออกคิดว่า พอหน้าแล้งมันก็สิเตรียมตัวเข้าไง มันเข้าไงมาโดนแล้วมันก็หน้าฝนมันก็เตรียมตัวออกมาครับ อันนี้น้ำถึงระดับนี้ เห็นบ่ครับจกไปเป็นพงเป็นพงอยู่เพิ่นว่าเป็นผงอยู่ เป็นพงเป็นพงอยู่นะครับ พอแล้วมั้งเนาะอ่าพอแล้วครับหลายได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วต่อไปก็สิเป็นการ เอาไป